ใส่แขเพิ่มตาแหด้วยวิธีเกี่ยวก้าวนะครับครับ รอบนี้ผมจะใส่แขนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีไล่สายการใส่แขแบบเนียนๆนะครับนะครับอ่ะเกี่ยวสองรอบเลยนะครับอ่าหมุนสองทีหนึ่งสองนะครับ ตักนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวสองรอบนะครับ ปัดสองเส้นนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ครับผมแล้วก็ค่อยสอดสายเข้าไปนะครับนี่ฮะสอดสายขึ้นบนนะครับ ครับเราค่อยๆไล่นะครับไล่สายครับใช้นิ้วก้อยนิ้วชี้ช่วยกันนะครับ ปัดสายเข้ามาข้างในครับ เอานิ้วชี้กดนะครับอ่าฮะปล่อยนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ดึงลงล่างนะครับให้แน่นนะครับ ครับอ่าต่อไปเราจะเอาแขนนะครับอ่าดูนะครับ เสียบระหว่างกลางนะครับ ระหว่างตาแหทางด้านบนนะครับ ที่จะเอาแขนนะครับอ่าเสียบเข้าไปนะครับ ครับอ่าดึงครับดึงให้เสมอกันนะครับ ปัดออกข้างนะครับ ปัดออกซ้ายนะครับเอานิ้วโป้งหนีบไว้นะครับนี่ครับครับ ปัดขึ้นบนนะครับทำเกี่ยวก้าวนะครับเรียกว่าเกี่ยวก้าวนะครับ สอดล่างหนึ่งทีนะครับผม ฮะสอดล่างหนึ่งทีนะครับนี่ครับ สอดครับผม สอดเสร็จเอานิ้วนางกับนิ้วกลางประคองไว้นะครับหนีบไว้นะครับนี่ฮะหนีบไว้ครับแล้วก็สอดล่างอีกหนึ่งทีนะครับ ครับสอดอีกหนึ่งทีนะครับอ่าครับเหมือนเดิมครับเอานิ้วนางกับนิ้วกลางประคองสายไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันพันนะครับนี่ครับ รอบต่อไปเราจะแทงกลางนะครับ แทงกลางระหว่างเส้นนะครับเห็นไหมครับ ครับผม สอดกลางเข้าไปนะครับ ครับสอดเข้าไปเลยครับ สอดผ่านไปเลยครับนี่ครับปัดขึ้นบนก็ได้ครับแต่งครับแต่งสายขึ้นไปครับไล่ขึ้นไปให้มันหลวมๆนะครับ ครับครับพอแทงกลางเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ค่อยๆไล่สายลงมาทีละนิดนะครับ ถ้าเส้นมันหลวมเราก็เอานิ้วดึงหน่อยครับให้มันตึงนะครับนี่ครับดึงข้างล่างให้มันตึงลงมานิดหน่อยครับแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมานะครับไล่ช้าๆนะครับ ไม่ต้องดึงเร็วนะครับ ค่อยๆดึงนะครับอ่าแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับปึ๊บนี่ครับเป็นแขนแล้วนะครับนี่ครับ วิธีเอาแขแบบเกี่ยวก้าวนะครับ ล็อกสองชั้นครับแน่นนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับแขนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ใส่แขนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ